ด้านรัฐบาลสั่งทุกส่วนราชการเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนชายแดนไทยกัมพูชา ด้านกระทรวงเกษตรตั้งวอร์รูมติดตามและแก้ไขสถานการณ์ด้านการเกษตรอย่างใกล้ชิด ส่วนศึกษาธิการสั่งปิดโรงเรียนเร่งให้ความช่วยเหลือครอบครัวนักเรียนที่ได้รับผลกระทบ นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดตั้งวอร์รูมติดตามและแก้ไขสถานการณ์ด้านการเกษตรชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อเฝ้าระวังติดตามและวิเคราะห์ผลกระทบด้านการเกษตรในพื้นที่จากสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนอย่างใกล้ชิดโดยมีการติดตามสถานการณ์พื้นที่เกษตรในแนวชายแดนแบบเรียลไทม์พร้อมประเมินผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อการผลิตพืชสินค้าเกษตรและปศุสัตว์รวมทั้งวางแผนเผชิญเหตุและเสนอแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรอย่างทันท่วงทีทั้งนี้ได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานในพื้นที่ค่ะเพื่อสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็วแก่เกษตรกรและประชาชนส่วนการดำเนินงานนะคะก็จะใช้ระบบข้อมูลเชิงพื้นที่เพื่อเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะในจังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และอุบลราชธานีซึ่งเป็นพื้นที่เกษตรสำคัญที่อยู่ในรัศมีความเสี่ยงนอกจากนี้ยังได้จัดตั้งศูนย์ย่อยประสานงานจังหวัดในระดับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพื่อรวบรวมข้อมูลภาคสนามจากตำบลและอำเภอและประสานมาตรการเร่งด่วนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะได้สั่งการให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมประสานงานกับหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่และมีคำสั่งปิดโรงเรียนทุกแห่งในบริเวณที่เกิดเหตุการณ์ประทะเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนครูและเจ้าหน้าที่พร้อมกำชับให้โรงเรียนในเขตชายแดนจัดเตรียมแผนรับมืออย่างเป็นระบบโดยเฉพาะการเตรียมหลุมหลบภัยหรือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนรวมถึงสั่งการให้จัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่ปลอดภัยเพื่อรองรับนักเรียนและครอบครัวที่อาจจะต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงทางนี้นักเรียนที่เสียชีวิตนะคะกระทรวงศึกษาธิการจะเข้าไปดูแลและให้ความช่วยเหลือครอบครัวอย่างเต็มที่โดยเฉพาะนักเรียนที่ได้รับผลกระทบตามร่างกายทั้งจิตใจซึ่งก็จะต้องเร่งประสานการรักษาพยาบาลอย่างต่อเนื่อง
ด้านนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่ารัฐบาลมีความห่วงใยต่อพี่น้องชาวไทยที่ทำงานชายแดนและแรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยขอให้ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตหลีกเลี่ยงการเดินทางหรืออยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุความรุนแรงค่ะขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญทั้งนี้สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงพนมเปญแนะนำให้คนไทยที่พำนักหรือพำนักชั่วคราวในประเทศกัมพูชาและไม่มีความจำเป็นเดินทางออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดนะคะเท่าที่จะสามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัยและขอความร่วมมือให้คนไทยที่ไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดงดการเดินทางมายังกัมพูชาในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายในกรณีฉุกเฉินหรือความต้องการการช่วยเหลือนะคะโดยสามารถติดต่อหน่วยงานของไทยได้ที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญค่ะ ขณะเดียวกันนายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการเกษตรค่ะเป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์ไทยกัมพูชาและวางแผนการช่วยเหลือคนไทยในกัมพูชาโดยได้วิดีโอคอลจากสำนักงานใหญ่สหประชาชาตินครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาซึ่งนายมาริสเดินทางไปร่วมการประชุมสภาการเมืองระดับสูงแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยรัฐมนตรีต่างประเทศไทยได้หารือกับเลขาธิการสหประชาชาติรัฐมนตรีต่างประเทศปากีสถานในฐานะประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติและรัฐมนตรีปานามาที่จะเป็นประธาน UNSC เดือนสิงหาคมโดยต่างเห็นชอบให้ใช้กลไกทวิภาคีแก้ปัญหาและยืนยันนะคะหากมีการละเมิดอนุสัญญาออสตาวาต้องเร่งแก้ไขไทยประกาศจุดยืนนะคะอดกลั้นต่อท่าทีที่ไม่จริงใจของกัมพูชาและย้ำการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีภายใต้กรอบทวิภาคีการเคารพอธิปไตยและหลักกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งที่ประชุมกำหนดแผนการอพยพคนไทยออกจากกัมพูชาพร้อมกับเตรียมรองรับผู้ประสงค์เดินทางกลับโดยมีสายการบินพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มจำนวนเที่ยวบินเพื่ออำนวยความสะดวกค่ะ ด้านของนายมาริศย้ำนะคะว่ารัฐบาลไทยมุ่งมั่นใช้การเจรจาอย่างจริงใจเพื่อคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนทั้งสองประเทศแต่หากมีการรุกรานอย่างต่อเนื่องไทยจะไม่ละเลยในการปกป้องประชาชนและอธิปไตยของประเทศค่ะ